วันนี้เรามาดูนะว่าในโรงแรมเนี่ยหลักๆเลยมันต้องมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือเตียงนะคะ การ decoration มันก็ต้องมีหนึ่งเตียง แล้วก็มีตู้เล็กๆ ซ้ายขวานั่นก็คือสำหรับวางสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นลิ้นชักเล็กน้อย แล้วก็มีเตียง เตียงปุ๊บก็จะมีโคมไฟนะ ที่โรงแรมนี้ก็ถือว่าจัดว่าโอเค แล้วก็ที่สำคัญเลยก็มีกางเกงในตากอยู่ <laughs> แล้วก็มีตู้เย็นเล็กๆนะคะ แล้วก็มีชุดกาแฟให้อยู่ในลิ้นชัก แล้วก็มีน้ำให้ แล้วก็มี television ก็คือมีทีวี แล้วก็จะมีโต๊ะคล้ายๆนั่งทำงานนิดนึง แล้วก็มีเก้าอี้ แล้วก็นะคะ แล้วก็โรงแรมนี้ก็ถือว่ามันก็โอเคแบบ basic basic แล้วก็มีที่นั่งที่ตรงหน้าต่างหน่อยนึง แล้วก็มี balcony ก็ถือว่าโอเค แล้วก็เตียงก็ได้มาตรฐานเตียงใหญ่ king size แล้วก็เตียงใหญ่ แล้วก็พวกผ้าห่มผ้าปูที่นอน หมอนอะไรก็คือได้มาตรฐานของโรงแรมทั่วไป แล้วก็ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ห้องน้ำก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่ากว้างได้มาตรฐานนะคะ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็มี closet ก็คือมีตู้เก็บเสื้อผ้า ตู้เก็บเสื้อผ้าก็ถือว่าโอเค แต่ว่าไม่มีเตารีดให้ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ในห้องน้ำ แต่ไม่มีเตารีดให้ ก็ถือว่าโอเคแหละ รวมๆแล้วก็ถือโอเคธรรมดา แต่โรงแรมนี้ถ้าดูในเน็ตจัดว่าโรงแรม 5 ดาว แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็โอเคแหละ แล้วแต่ก็ถามว่าพวกผ้าปูที่นอนพวกอะไรโอเคไหม แล้วการตกแต่งอะไรก็คือ basic basic ค่ะ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดา แต่ที่สำคัญก็คือมีกางเกงในตากอยู่ในตู้